ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมมายาลาบและทศกัณฐ์วันนี้นะฮะ
มองไม่เห็นหรอก
เราจะมา
แต่กล้องคุณน่ะ
ตีบวกกันนะครับ เราจะมาเปิดคลิป นี้โดยการบวก7ดาเรนเบนนะฮะ ถ้าติด7ก็8ต่อเลยนะครับ แต่ว่า
จะติดเลย
นั่นแหละ อย่างว่าแหละ จะติดเลย
จะติดเลย
<laughs> นี่นะครับ เป็น
จะยิ้มอีกแล้วเหรอ
<laughs> นักเตะที่มีความเร็วนะครับ และสปีดต้นที่สูงที่สุดนะครับ มา
มูลค่าถ้าติดนี่เท่าไหร่เนี่ย
ถ้าติดเหรอ ถ้าติดก็ นี่เลยครับ 23 ล้าน <laughs> ดูมันยิ้ม
มันบอกว่าเสร็จแน่รอบนี้ <laughs> เสร็จแน่
<laughs> มา
มันปีนรอเลยสัส
เอามันโดจบหนึ่งดิ
นะ
โอมมหาละถวย
กดไปบวกทีเขาอ่อนละทวย
ถวย ตีเถอะ ไปแล้ว เดินเบน
หัวร้อนไปดิสัส
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้แอร์เย็น
โอเอ โอ มันต้องมีเพลงประกอบมัน
อยู่ดีไม่ว่าดี แตก
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
ไม่ไหวเลย มูลค่าทีมหายไปอีก
เห็นไหมแมวยังบ่นเลยโอ้
โอ้ย หัวร้อน หัวร้อน เกือบได้บวก7แล้วไงเฮีย ทำไมไม่ติดวะ ทำไมมึงไม่ติด ทำไมไม่ติดวะ เป็นไร เป็นแรงกิ้งย้อมใจหน่อยเว้ย ไป แม่งเอ้ย แหกอีกแล้วเซอร์แหกแล้ว ถ้าบวกติด7รอบนี้จะเป็นตัวที่3ในชีวิตของผมนะที่เคยบวกติดมา ตัวแรกก็จะเป็นฮิโกอินนะฮะ ฮิโกอินเป็น13เคยบวก7ติดรอบหนึ่ง ขึ้น8ก็แหกอีก ตัวที่2ก็ ตัวที่2มันตัวกากตัวอะไรไม่รู้ 6-7 พัน ติด7นะฮะ ขึ้น8ก็แหกอีก เดี๋ยวดูสิ ระบบ0เลย บวก7ดีๆไม่เข้า เอ้ย บวก6ดีๆไม่เข้า ผมเป็นตัวชอบทำลายข้าวของนะฮะ เห็นอะไรไม่ถูกใจก็ทำลายทิ้งแม่งเลย เมื่อกี้เล่นตาหนึ่งหงุดหงิด ยิงชนเสา 2-3 รอบทำผมแพ้ มันไส้บวก7แม่งเลย แหกไปดิ โอ้ฟูทีแมนยู โอ้โห ไม่เบาไม่เบา ถ้าพูดทีไปอยู่แล้วอะเปิดบอลบวก2เข้าปะทะบวก3อุ้ยชนทีกระเด็นเลยเนี่ยเข้าปะทะ
สองแล้วเนี่ย ไม่ทัน
โอ้ยขอเสื้อแดงไม่ได้หรอวะโอ้ยศึกแดงเดือดนี่หว่า
ก่อน
มาเลยมาเลย ศึกแดงเดือดนะครับระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะฮะ มา ฝั่งผมเป็นเสื้อขาวนะฮะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับผมเสื้อขาวนะครับฝั่งนู้นเสื้อแดง โอ้ยใจเย็นในสองโอ้ยโหดจังวะ นาบอลละ เออ ปั่นไปที เรียบร้อยครับ1-0ตีลังกาไปโอ้ยล้ม เย้ <coughs> สำหรับขับเราในฟีฟ่านะก็ยังเปิดรับคนอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ขอเป็นสแตททุกอย่าง90ขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือต้องเล่นขับทุกวันนะไม่ทุกวันหรอกแต่ว่าได้เป็นบ่อยนะฮะ เล่นบ่อยผมก็รับเหมือนกัน ดูนี่ชน โยกหลอกก็ล็อกช้ำโอ้โหยิงออก เกือบสวยเกือบสวยไม่เป็นไรให้อภัย ปิเก้ขึ้นหมวกโอ๊ยไม่ได้ นั่นนะเบเนเตียแย่งมาดิ แย่งมาดิ ชนอีกดิ โอ้ยไม่ถึงครับ วานเพอร์ซี่ ดูนี่แย่งมาโหฟาวชิบหายละ ระยะอย่างนี้ โอ้โหเหลืองเลยเหรอ กรรมการโหดเกิน ทำอะไรวะใบเหลือง โหแค่นี้ใบเหลือง โอ้เข้าหรือเปล่า นั่นไงล่ะยิงอัดกำแพงเลย จุกจุก หนูรูนหนูรูน หมูรูนส่งให้ โรนัลโด วิ่ง โยกหลอกไปที ยิงติด แดเนียลเวสวิ่ง วิ่งไปสิครับ โอ้โหปิเก้ทันเขาไหมลูก ทันดิ ส่งกลับไป เฮ้ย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 ตลก โอ้ยเกือบไปแล้วชนเสา ส่งเสี่ยง ดารินเฟลเชอร์ แลมพาร์ดส่งให้ลูนี่ ลูนี่พ้นไหมเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไง โอ้ยโยกไปโยกมาสักทางดีวะ อ้าวโยนทิ้ง <laughs> หลอนหลอน ส่งเข้ามาโรนัลโดไม่ได้ เดนิเอลเวสไม่ได้ แย่งไหมหนู อาราบาวิ่งตาม โอ้โหยกหลอกไปที ล้ำหน้าเอาไม่ล้ำ โอ้ยเกือบฟาวเกือบฟาว เออ สู้มันไอ้หนู
นายโดนนำด้วยเหรอ
อะไรกูนำอยู่ กูเสื้อขาวกูเสื้อขาว ไปเลยวู้ทันหรือเปล่าไอ้หนู
โอนวันนี้โอนวันนี้
เอา
เอ้า นี่อะไรของมึงเนี่ย
มันเตะออก กูจะเล่นท่า ผมไม่มีเข้ามาหม่งเลย สไลด์แม่ง จบครึ่งแรกไปแล้ว นำอยู่ 1-0 นะครับ
เปอร์เซ็นต์ชนะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ อุ้ยไปแล้วหลุดไปแล้ว พุ่ง
เหี้ยอะไรเนี่ย ที่โล่งๆไอ้สัตว์ ดู replay โอ้ โกยืนงงเลย
ยิงออกเฉยเลย เกมมงโอ้โหมงกลับหลังทำได้ไงวะ เอาสไลด์กู
โอ้ย
สไลด์มั่ง
อ๋อ
แน่แน่สับขาหลอกเดี๋ยว ผิว
เสียบดีเสียบดีเสียบดี
ไม่ได้ไม่ได้อันตรายแถวนี้อันตรายเสียบเลย อันตรายรับดิเอา
เฮ้ยแรมมึงน้อยไปเนี่ยโกมึงอะ บอกให้โกไปอัพแรมดิสัส
โกนลำน้อย
ไอ้เหี้ยบอลผ่านไปแล้วเพิ่งกระโดดรับ
มองไปสวย โอ้โห
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไปเลย
เวทีมันโคตรเฟลเลยวะเอ้า
โอ้ กระแทกล้มเลย
มันดิแค่มันดิ เอาใบแดงโชว์กูดิหนึ่ง
ไม่แดงเหรอไม่ดีหรอกมั้ง
อยากได้ใบแดงแบบล้มแล้วกระทืบซ้ำอะอะไรอย่างเงี้ย แบบเอามือปัดบอลแล้วไม่ฟาวเหมือนเกาหลีอะมีป่ะ
ปรับ เอ้า
เอ้า
ทำไมไม่เข้าวะเฮ้ยกู คล่องเลยเมื่อกี้ หลุดเตี้ยวไปยังไม่ยิงไม่เข้านะ เอามาเอามาเอามา
สไลด์ใครวะเนี่ย
อ่ะ
อ๋อน่ะ
เออ เนี่ยสไลด์อีก สไลด์
อืม อืม
เอาผ่านไปได้ไงวะ ผ่านนะใบแดงปะล่ะ <laughs> โอ้ฟาวเลย
อืม <laughs> เอาตีนแตะ
ไปเอาสไลด์ดักอีก
จบเลยสัตว์มุมนี้จบแล้ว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 สหายจบแล้วสหาย
โอ้ย
โอ้ยนั่งนั่งนั่งโอ้อะไรของมึงเนี่ย
ชนเสา นักเตะกูแม่นเสาทุกคนเลยเว้ยไบร์ทยิงก็โดนนักโดนเสาโดนเสาโดนคานไม่เคยเข้าที แต่เข้าก็ชนคานชนเสา
ตัวมันกากหรือเปล่า
ไม่กูยิงไม่ดีเองแหละมั้ง ชนดิชนดิ ได้
อืม
ฟาวเลย
อืม
<laughs> สไลด์ดักไป สไลด์ดัก
อืม อืม
ชิบหายแล้วตรงนี้ เข้าไหมเนี่ย
โอ้โห
เจ๊ทายิงทายิงทายิงเขา ปึ๊บ แน่รับได้แน่
ไม่
หมูเขากลัวตัวเองวะล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ลอดฝั่งครับไปแล้วครับมุมนี้
เฮ้ย
เรียบร้อย
แม่งทันได้ไงวะดูดิ อะไรวะมาสัตว์ ต้องให้โชว์ผิว
อ๋อมีดิฟแอะ
<laughs>
เอาเอา
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
โอ้โหชนทีกระเด็น
อ๋อหลุด อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้สามคนลุมแย่งบอลคนเดียวไปแล้วหนึ่งไม่เข้านี่เลิกกินเลยนะ
ไป
เรียกดิ
<laughs> ดู
เย็ด
งวบ
งวบ งวบ
<laughs> วิ่งเข้ามาเลย
เออ
<laughs> มีเหลือควยด้วยนะ
คุย มันด่าคุย
อีกลูกปะล่ะ
แอะ
หมดเวลา ชนะเฉยเลย
อ๋อปิดสวยด้วยนะ
ลูกเมื่อกี้
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเดนเบนแตก ช่างมันทำใหม่ได้ มันแตกมาหลายรอบแล้วยูเซอร์
ไอ้ตัวนั้นไม่เคยติดเลยนะกูเห็นเกินบวก6ไม่ติดสักทีเลย
เปอร์เซ็นต์มันน้อย
บอกแล้วให้เอาบวก6บวก6
ก็บวกก็เวอร์ไป ปะดับปับตับปะดับปับปับ ไปลุยกันต่อเลย โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งเจอแมนยูมาเจอแมนยูกันแล้วโอ้โห เอฟล่าเอ็กไอ เฮ้ โหนั่นเนี่ย สไลด์ดีเว้ย เข้าปะทะ99เข้าปะทะน้อยไปไหมดูพิกเก้ผมนะเข้าปะทะเท่าไหร่ พิกเก้ผมเข้าปะทะ109ชนทีล้มเหมือนกันแหละ ดีกว่าเอฟล่าอีกพิกเก้บวก5นะครับ กล้องหลังเนี่ยให้ดูน้ำหนักแล้วก็การเข้าปะทะนะครับ แล้วก็ประกบตัว3อย่างนี้แหละ ถ้า3อย่างนี้ดีก็เป็นกองหลังที่ดีเหมือนกันนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ยิงสิครับ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบเข้าไปแล้ว โอ้โหส่งกันเข้าไป ผมนี่งิดเลย อุ้ย เล่นแรงไปไหมพี่ด็อก ใจเย็น วับ ฟาวแย่ ฟรีคิกมา ระยะแค่นี้ ไม่เข้าอย่าเรียกผมว่าไมยราบเย้ <laughs> สามเหลี่ยมเต็มๆสวยงามลูกนี้ ดูใหม่นะครับ โอ้ คมจริงๆนะ อ้าวทำไม game ช้าล่ะ แหม่แรกๆมานี่ game ไวจริงๆส่งไปส่งมา เฮ้ยไม่นะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไปไอ้หนู แฟงแลมเบิร์ตส่งให้เจอเลิด เจอเลิดหมุน เย่ ส่งให้พี่ด็อก พี่ด็อกได้บอลแล้วทำยังไงยิงเลยไหมโอ้โหไม่น่ากดยิงเลยกูรีบไปไหนเนี่ย โหปีเตอร์เช็ค เฟอร์นันโด ทอเรส อุ้ยกดผิด สไลด์ทำไมเนี่ย เฮ้ยชิบหายกองหลังหายหมดแล้ว ไม่เออดีดีดีสวยสวย วิ่งวิ่งหนูวิ่ง ฮึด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  แซงไปดิ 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 โอ้โหถ้าไม่ใช่เอฟล่านะผ่านไปแล้ว เอสเซียงชนชนเออ แย่งมาสวยโอ้โหฟาวอะไร จาน
ได้บอลแล้วได้ลูกแล้วเหรอ
ลูกฟรีคิกด้วย จานขอบอล สไลด์แม่งโอ้ยไม่ถึงขาสั้น เย็ดโยกโยกแล้วไง
โอ้ย งอ เอองงมึน ไปแล้วเอา
เอา จะส่งให้นั่นส่งขึ้นหน้าเฉยเลย
เอา
แย่งมา แย่งมา แย่งมายิงรีบยิงไปไหนเนี่ย ยิงใส่ก้อย เฮ้ยกดผิดพูดเล่นเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งมึงใจดีจังวะ
โอ้โห
มึงใจดีจังวะมึงส่งบอลให้มันทำไมเนี่ย
กูกดผิด กูกดผิดชิบหายเลยสัตว์เอ้ยไป
มึงส่งบอลให้มันทำไมอะหนึ่ง
เอาฟาวดิเอา
เอ๊ะ เอาสไลด์เหี้ยอะไรเนี่ย
กดผิดอะโอ้โหไปส่งมันทำไมนั่นน่ะดิ
เอ้ยมึงส่งบอลให้มันทำไมโหใจดีว่ะ
สัตว์เอ้ย
ต่อให้เหรอต่อให้เหรอ
เออต่อให้ก็ได้ ต่อให้ต่อให้
อ๋อมีสับขาหลอกอ๋อนั่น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 
เกือบโดนไปแล้วไง ต่อให้ต่อให้ให้ลงหนึ่ง
งอ
ป่วยอะไรอะชนได้นะเอาปะล่ะ
<laughs>
<laughs> มันยังได้เฉยเลย
สะดุดสะดุดเออ
ไปเลยทันไหมเนี่ย ไม่ทันเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมีลุ้นไหมฮะมีลุ้นไหมฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้เป็นไงฮะซ้ายไปเรียบร้อย
<laughs> เย่ได้คืนได้คืน มันก็ให้กูคืนเหมือนกันมาเมื่อกี้มันเตะอัดกูเฉยเลย นี่
<laughs>
<laughs> ใบเหลืองก่อนจบเกมโดนไหมไม่โดน
ไม่ใบเหลืองเหรอ ไม่เมื่อกี้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
จบพอดีไงเออชนไปละ เฮ้ย
อ้าว
ส่งมันทำไมเนี่ยใจดีอีกแล้วอ่ะ
เออสไลด์ไป เออ แรงเป็นหมึกแรงเป็นหมึก
นี่
แทงไป แทงไปอีกที
<laughs> ไม่โดนด้วย เฮ้ยใบเหลืองใบเหลืองเหรอ ฟึด <laughs> โดนใบเหลือง ไปทำอะไรมันล่ะ
<laughs> ไอ้ชนปลายตีนแค่นั้นเองเหรอ
<laughs> เออ โดนใบเหลืองเลย ไหนใบเหลืองดินี่ใบเหลือง <laughs> มันจะยิงไว้ให้ ไปกันประตูไว้ก่อน แผนเกียนกันประตูไว้ ยิงมาติดแอะ
ไอ้ตัวดำเหี้ย
<laughs> นี่ โอ้ยปุโย ไอหัวฟู เสียบไม่ โอ้ล้ำหน้า ล้ำหลังไม่ได้อะ มันจะล้ำหน้า แน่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  แน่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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่
นี่
ประชวบ ประจุบ สะดุด
โอ้
เอ้า
เล่นแรงว่ะ
ไม่ได้ใบด้วยเออ เจ็บนี่เจ็บมันเจ็บมันเอาแล้วมุมนี้ <laughs> รับไม่ได้เลย
<laughs> รับไม่เยอะ ตะกี้สไลด์เฉยเลยมาบ่งไว้ทีดิ
เคิร์ฟตีเคิร์ฟเข้าโกได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยรับได้ กันไว้ จะเตะเอ้ย
โอ้ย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 
เกือบได้ไปแล้วเมื่อกี้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหบ้าไปแต่บอลแรงแล้ว นี่เลี้ยงเยอะเลี้ยงเยอะ ลีลาเยอะเสียบแม่งเลยมันไส้ <laughs> อย่าเปิด
โหมันคนเดียวมัน
ไม่มีเพื่อนช่วยไปเลย วิ่ง เฮ้ย ไม่ นี่นะเจาะได้ อะไรอะกลัวอะไรอะ กลัวอะไรอะ กลัวอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
ไม่ได้หรอกหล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 ก
แห่กันกลับมากันแห่กันกลับมากันนะ
หลกหลก
ต้องเดฟฮะจังหวะนี้
เฮ้ย
เรียบร้อยไหม
แล้วกูทำอะไรเมื่อกี้
ยังยัง
มันกระโดดตียุงเหรอ
ยังยังยังปึ๊บนั่นเรียบร้อยสะดุดนิดนึงออกมายังวิ่งต่อได้ครับ
ตะกี้โกทำอะไรไว้เห็นไหมมันกระโดดตียุงอ่ะ
โกตียุงอยู่ อะไรวะแค่นี้บอลก็หลุด หลุดอีกแล้ว อย่างนั้นแหละ
ไปแล้ว
เอ้า
โอ้ฟาวดิ
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ย
อันนั้นแน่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 
สับขาลอก เดี๋ยวมึงเจอกู
ชุบ เหยียด
เฮ้ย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 
ไปแล้วไป
ไม่ขำกองหลังหายหมดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยไม่ฟาวด้วยดีดีดี
แน่ อ๋อ
อย่าบอกน้ำใบแดงอีก เหลืองไปที
ไหนวะดูดิ โดนไหนวะ
บุช
โดนขอบขายอะ
ได้มีดีแล้วพวกมึงอะที่นี่ดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูเองมึงอะกันไว้ดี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 เออไปกลับไปกัน
เออกลับไปกัน
เนี่ยลูกสูตรยิงดิ โอ้มายิง อย่างน้อยกูโดนตอนท้ายไม่เอานะ
เลี้ยวมาหน้าบ้าน หนึ่งนำหรืออะไร
นำดิชนะแล้ว
นะเหรอ
เย่ 2-1
ตรา เรียกมา
โดนสิยังนะก็เน็ตอะ
ดูเช็คเว็บดิ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตัวหน้าจะมีตัวบวกใหม่ ที่แพงกว่านี้แน่นอนนะฮะแล้วก็ต้องลุ้นกว่านี้แน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ